สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาตกแต่งเค้กธีมมินิมอลกันค่ะ ก็วันนี้นะคะจะพาทำเค้กเนี่ย ธีมมินิมอลนะคะ ก่อนอื่นนะเราก็เตรียมเค้กมาก่อนนะคะ อันนี้ที่เราใช้ก็คือว่าเป็นเค้กขนาด 1 ปอนด์นะคะ ใน 1 ปอนด์เนี่ยเราจะสไลด์ 3 หรือ 4 ชั้นก็ได้ แล้วทีนี้นะคะเราก็ลงครีมปกติใช่ไหมคะ อันนี้ก้อยก็จะย่นระยะเวลานะคะ คือตัดภาพมาเป็นตัวนี้เลย อันนี้ปั่นมาเรียบร้อย ลงสีมาเรียบร้อย ที่ใช้อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นวิปปิ้งครีมนะคะ วิปปิ้งครีมเนี่ย มันก็จะมีสูตรที่แบบว่า พื้นฐานเลยคลาสสิกเลยนะคะ มีวิปปิ้งครีม non dairy นะ แล้วก็นมข้นหวาน แล้วก็ <coughs> ใส่ไอซิ่งแค่นั้นเองนะคะ ตัววิปเนี่ยก็จะเป็นกล่องสีทองนะ ที่ตีออกมาแล้วก็ firm ปาดสวยเนียนแบบนี้เลยนะคะ เทคนิคการปาดทั้งหมด ใครอยากจะดูไปดูใน TikTok เป็นคลิปสั้นกระชับ หรือถ้าเกิดว่าเป็น Facebook ถ้าเป็น YouTube นะคะ ก็จะมีเป็น EP เป็นซีรีส์นะ อันนั้นก็จะเหมือนกับที่อยู่ในคอร์สเรียนนะ ใน Facebook ใน TikTok เลือกเอาใครชอบแบบไหนนะคะ มาไปกันเลย reference วันนี้นะคะ จะเป็นธีมมินิมอลแบบมินิมอลมากๆเลยนะ เราจะใช้วิปปิ้งครีมนะคะ ต้นทุน เค้กวิปเนี่ยนะ โดยเฉพาะมินิมอลนะคะ ต้นทุนเค้กเนี่ย ไม่ได้สูงมาก โอเคไหม เราไม่ต้องไปซื้อของตกแต่งพวกช็อกโกแลตพวกผลไม้อะไรมาเพิ่มเติม เราจะตกแต่งโดยการใช้ครีมของเราเนี่ยนะคะ บีบตกแต่งลงไป ซึ่งครีมเนี่ยก็อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปาดมาเรียบร้อยแล้วนะ เป็นวิปปิ้งนะคะนี่ เดี๋ยวปาดเค้กมาแล้วนะคะ เราจะทำการ ผสมสีก่อนเนาะ วันนี้นะคะจะมีคือมันมี reference นะ แต่ว่า ref อยู่ในหัวนะคะ ก็ ดูไปตามก้อยเลยแล้วกันนะ วิปปิ้งครีมมาแล้วตรงนี้นะคะ มาผสมสีนะ การผสมสีวันนั้นทำให้ดูนะคะ เราสามารถที่จะผสมลงไปแบบนี้เลย การผสมสีนะวันนั้นก้อยพาผสมแบบนี้นะคะ ก็คือตักครีมออกมา เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาใช้ เกรียงนะคะ ปาดไปมาแบบนี้นะคะ นี่อันนี้คือเป็นวิปนะวิปปิ้งครีมนะคะ เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะ ได้เป็นสี แดงสดสดเลยนะคะ เราก็ต้องใส่สีเยอะๆนะ อยากจะได้เป็นสีแดงแบบแดงสดนะคะ ใส่สีมันต้องมีใส่แบบบีบเข้าไปเยอะๆนะ อย่างเช่นแบบนี้นะคะ สีแดงสดนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีเป็นลูกเชอร์รี่ข้างบนนะ แล้วก็ พอดีมันมี reference แต่ว่า ก็ไปเห็นในฝรั่ง IG ฝรั่งเขานะคะ เขาพาทำน่ารักมาก นี่ค่ะ เราก็ใช้เกรียงปาดไปมาแบบนี้ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ใช้เป็นสีม่วงกับสีแดงนะคะ ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาลงบนหน้าเค้กกันเลยนะคะ ซึ่งเค้กวันนี้ นี่นะปาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมา ลงครีมนะคะ เรานะคะก็จะแตะก้อยก็จะใช้สปาตูล่าเนี่ย หรือเราจะใช้เกรียงก็ได้นะคะ แตะครีมมาแบบนี้ แล้วก็เราก็จะลงครีมแบบนี้ ลงแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดอยากจะทำให้มันเป็นสีที่มัน เหลื่อมๆนะคะ สีอ่อนนะคะ สีอ่อน สีเข้ม นะ สีอ่อนนะคะ อ่อนบ้าง เข้มบ้างนะคะ ก้อยก็จะใส่ สีขาวไปด้วย ใส่สีขาวไปด้วยนะคะ ใส่สีขาวไปแล้วก็ ก็ใช้เกรียง คือใช้อันนี้ก็ได้ใครที่ไม่มีเกรียงนะคะ ใช้สปาตูล่านี่แตะครีมมานะคะ แล้วก็ปาดแบบนี้แบบนี้นะคะ เวลาปาดเนี่ยเห็นไหมเราจะเปิดนะคะ เราจะเปิดตัวที่ปาดเนี่ย ซ้ายขวาแบบนี้นะคะ เปิดแบบนี้นะ เปิดไปแบบนี้นะคะปาดไปมาแบบนี้ ครีมเนี่ยก่อนที่จะเอามาลงเนี่ยมันต้องเนียนสวยก่อนนะ ครีมต้องเนียนนะคะ วิธีการ warm ครีมเนี่ย คือเอาไป warm ที่ ในจานก็ได้ ก็แค่เอาเกรียงนะคะ ปาดไปมาแบบนี้นะคะ ก็จะได้ครีมเนี่ยที่เนียนแล้ว โอเคไหมคะ การ warm ครีมคืองี้นะคะ ดูนะ เอาครีมที่อยู่ในโถตีตะกี้นะคะ เอาครีมออกมา แล้วก็วางลงไปนี่ตัววิปปิ้งครีมหรือ butter เหมือนกันนะคะ เอาครีมมาแล้วก็ใช้เกรียงนะคะ ปาดไปแบบนี้ซ้ายขวาแบบนี้ แบบนี้แบบนี้นะคะ warm แบบนี้ให้มันเนียนนะ คือเราจะสังเกตได้เลยมันจะไม่มีฟองอากาศแล้วนะคะ พอครีมเนียนดีแล้วทำไง ก็เอามา ใส่ตรงนี้เอามาปาดได้เลยนะคะ เห็นไหมมันจะเป็นทรงกลมนะคะ ให้มันรับกับตัวทรงกลมของ ทรงเค้กนะคะ ที่ทำตรงนี้นะ เราได้ครีมมาเสร็จแล้วนะคะ ใส่ในถุงบีบเอาหัวบีบลงไป ใส่ลงไป ใส่ครีมลงไป ถุงบีบเป็นเบอร์เล็กนะคะไซส์ S เวลาที่เราจะล็อกถุงบีบกับมือเราเนี่ย เอามือมา มือขวามา จับมาแบบนี้นะคะ แล้วเอาปลายของถุงเนี่ยไปเกี่ยวกับนิ้ว ชี้แบบนี้ เอาปลายของถุงไปเกี่ยวกับนิ้วชี้แบบนี้นะคะ เอามือมา เอาถุงเข้าไป ล็อกกับตรงนี้ แล้วไปเกี่ยวกับนิ้วชี้แบบนี้ แล้วมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้นึกออกไหม นึกออกไหมคะ มันจะเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็หมุน หมุน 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 ให้ตัวครีมเนี่ยมันอยู่ในอุ้งมือตรงนี้นะคะ ในระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ย จากนั้นเวลาเขียนเนี่ยเราก็จะบีบแบบนี้ บีบแบบนี้ อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญมาก เอาพิมพ์เค้กมา เอาพิมพ์เค้กมา เสร็จแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ไงคะว่าเวลาที่เราเขียนเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้ หรือว่ามันจะอยู่ฝั่งนี้ หรือว่ามันจะอยู่ฝั่งตรงกลาง วิธีคือเราก็หัดเขียนลงในนี้ค่ะ ในพิมพ์เค้กเนี่ย นี่คือเป็นวิธีที่ง่ายนะคะ ตัว H นะคะ แล้วก็ตัว A Happy นี่เห็นไหม พอเราเขียนลงในพิมพ์เค้กเสร็จแล้ว นึกออกไหม เราเขียนลงในพิมพ์เค้กเสร็จแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่า อ๋อ มันอยู่ตรงกลาง Happy แล้วก็ Birthday ตรงนี้นะคะ B ทีนี้เราดูอย่างนี้นะ เราดูอย่างนี้ เอามาเสร็จแล้วใช่ไหม เวลาเขียนเนี่ยยืนนะคะ มันจะอยู่ในท่าแบบนี้นะ เขียนแล้วก็จับมือนี้จับแล้วก็เขียนไปแบบนี้ โอเค มาอยู่ใกล้ๆลูกกระตาเพื่อเราจะกะได้ว่า อ๋อ โอเค มันต้องเริ่มจากตรงนี้ แบบนี้ มันต้องเริ่มประมาณนี้ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เขียนลงไปเลย มันจะอยู่ประมาณนี้นะ Perfect สวยมาก นี่เห็นไหม ได้ละแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเขียน ทับเพื่อที่จะให้ตัวหนังสือเนี่ยมันเด่นขึ้นมา โดยนะคะ โดยเราเนี่ยจะเอาสีขาว ทับลงไป เขียนทับลงไปนะ แล้วก็เขียนทับเลยไปเลยนะคะ เหมือนเดิมก็คือเอามือซ้ายเนี่ยพยุง นะคะ แล้วก็เขียนมาตัว S ก็จะเด่นขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นนะคะ จากนั้นแล้วเราก็มาตกแต่ง มาจากนั้นเราก็จะ ทำอย่างอื่นนะก็คือเดี๋ยวจะบีบเป็นลูกเชอร์รี่นะคะลงไปเล็กๆแบบนี้นะคะ บีบแบบนี้นะคะบีบเป็นกลมๆมันยังม่วงไม่พอนะ จริงมันต้องม่วงกว่านี้ ก็คือเวลาที่เราบีบนะคะ บีบลงไป บีบตรงๆนะคะแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบกลมๆเองนะวางหัวบีบลงไปแล้วก็บีบตรงๆแบบนี้นะคะ วางหัวบีบลงไปแล้วก็บีบแบบนี้ จากนั้นค่ะเราก็จะทำ พอมีตัวผลเชอร์รี่แล้วใช่ไหมก็จะมีก้านนะคะ มีก้านค่ะก็จะเป็นสีเขียวนะคะเราก็จะใช้หัวบีบสีเขียว ใช้หัวบีบนะเราจะบีบนะคะให้มันเป็นก้านขึ้นมาแบบนี้บีบนะเห็นนะ บีบ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เห็นไหม เป็นก้านเชอร์รี่ขึ้นมานะคะ สีเขียวเนี่ยมันอาจจะเขียวไป แต่ก็น่ารักดี เสร็จแล้วเค้กก้อนนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำอีกแบบกัน เนาะ